การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนหนองแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายสุภกิจ ระวิชัย โรงเรียนชุมชนหนองแสง ตั้งอยู่ที่ หมู่เก้า ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทั้งสามมาตรฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพเด็ก กระบวนการพัฒนา การพัฒนาทางด้านร่างกาย มีการจัดอาหารที่ดี มีประโยชน์ สะอาดปลอดภัย มีสารอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหว และเข้าจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมการเล่นเครื่องเล่นสนาม พัฒนาการด้านอารมณ์ มีกิจกรรมการเล่านิทาน กิจกรรมบทบาทสมมุติ ส่งเสริมให้เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริงสมวัย มีการจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน ฉีก ตัด ปะ เพื่อส่งเสริมความสามารถ ฝึกสมาธิของเด็ก และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน พัฒนาการด้านสังคม มีกิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง การทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนและครู มีกิจกรรมน้องไหว้พี่ ส่งเสริมให้เด็กมีมารยาทที่ดี และกิจกรรมกิจวัตรประจำวัน ฝึกระเบียบวินัยในตนเอง การแปรงฟันหลังการรับประทานอาหาร และการเก็บรองเท้า พัฒนาการด้านสติปัญญา มีโครงการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักการสังเกต การทดลอง และการคิดแก้ปัญหา มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการพัฒนา มีการจัดทำหลักสูตรปฐมวัยที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ครอบคลุมในทุกๆด้าน ทั้งด้านครู ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านสภาพแวดล้อม และสื่อเพื่อการเรียนรู้ และด้านการประกันคุณภาพภายใน มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ กระบวนการพัฒนาเด็กได้รับการจัดประสบการณ์ ส่งเสริมกิจกรรมทุกๆด้าน สมดุลเต็มศักยภาพ เปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และลงมือปฏิบัติผ่านประสาทสัมผัส พร้อมทั้งมีการติดตามพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน กระบวนการพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และฝึกหัดให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ พัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ความสามารถในการคิด การคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น กิจกรรมเรียนรู้แบบโครงงาน กิจกรรมนำเสนอวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำทุกๆเช้า ก่อนเข้าชั้นเรียน การจัดการเรียนรู้แบบถอดบทเรียน บูรณาการให้เข้ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการปฏิบัติจริง พร้อมพัฒนาการด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีกิจกรรมการติวเพื่อการทดสอบในระดับชาติ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีกิจกรรมการแนะแนว เยี่ยมบ้าน ให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถลงมือปฏิบัติได้จริง เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ การเพาะเห็ด มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ พร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา และความต้องการของโรงเรียน เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่ดีที่น่าอยู่ ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี ทั้งมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม ระบบบริหารจัดการของโรงเรียน จัดอย่างเป็นระบบ ทำแผนพัฒนาคุณภาพในระยะเวลา สาม ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายใน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาครู และบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยมีการประชุมวางแผน นิเทศ ติดตามการสอน มีการศึกษาดูงาน มีการรายงาน เอส เอ อาร์ ของตนเอง มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด เน้นการปฏิบัติจริง สอนแบบ Active Learning การสอนแบบโครงงาน โครงงานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเรียนตามศักยภาพ ได้พัฒนาตนเองเต็มตามความสามารถ และศักยภาพของผู้เรียน สอดคล้องกับความสนใจและความถนัด